รอบแล้วยังวะ
เชฟกระทะเหล็ก
โอ้โห
วันนี้เสนอคำว่า
สบัดครับ
สุดแสนพิเศษ โดยเชฟสวัย
เออ อืม เบคอนหนักๆนี่เส้นนัวๆ
มันจะเค็มไหมพี่ไหว
เฮ้ยไม่ใช่มีมี่ เออ ไม่ใช่มีมี่แล้ว อ่า
แล้วก็ล้างกระทะออกมาใช่ไหมคะ
อุ๊บอุ๊บนี่ ไอ้ชิปนัวๆนี่ ไปเรียบร้อยก้อยเรียบร้อยไป